ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel โปรนัสพยากรณ์ค่ะ ลายมือเป็นตัวที่จะบ่งบอกดวงชะตาของเจ้าของมือได้นะคะ หญิงดูมือซ้ายชายดูมือขวาว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดมาว่าอย่างไร ลายมือของใครที่มีสัญลักษณ์นะคะ และเส้นดังต่อไปนี้มีโอกาสได้จับเงินล้านร่ำรวย หรือทำมาค้าขึ้น เงินทองไหลมาเทมา มีทรัพย์สมบัติมากมายค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าลายมือของใครนะคะ มีสัญลักษณ์ Lucky M นะคะ สัญลักษณ์ Lucky M หรือ Millionaire มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ในชีวิตค่ะ บางคนได้จับเงินแสน บางคนได้จับเงินล้าน แต่อย่างน้อยคุณก็จะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ คือสัญลักษณ์สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ที่เกิดมาจากเส้นสมอง คือความเฉลียวฉลาดนะคะ มองเห็นโอกาสในการทำมาหากิน แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะต่อไปค่ะ เส้นสมองแล้วก็ต่อมาก็คือเส้นวาสนานะคะ เส้นวาสนาคือการงานความขยันขันแข็งค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ขยันทำงาน มีความภาคเพียรนะคะ อดทนแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ จากนั้นก็จะต้องมีเส้นพุทธค่ะ สำหรับคนที่มีเส้นพุทธคือเป็นคนที่มีหัวทางด้านการค้านะคะ การเจรจาติดต่อค้าขายดี พูดจาเป็นเงินเป็นทอง ดังนั้นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ The Great Triangle อยู่ในมือใครมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำมาค้าขายการลงทุนทำธุรกิจประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ค่ะ แค่สองสัญลักษณ์นี้ถ้าปรากฏอยู่ในมือใครก็จะมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ค่ะ ต่อไปค่ะสัญลักษณ์รูปต่อไปนะคะว่าถ้าใครที่มีโอกาสนะคะ ได้เจอสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ คือสัญลักษณ์ตรีศูลหรือสามง่ามนะคะ ที่อยู่บนเนินอาทิตย์ เนินอาทิตย์คือเนินแห่งเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองค่ะ จะเป็นคนที่มีโอกาสได้รับชื่อเสียงนะคะ และมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกียรติ มีเครดิตที่ดี และมีความร่ำรวยนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์ตรีศูลเป็นสัญลักษณ์ของอาวุธของพระศิวะจึงบ่งบอกว่าคุณจะเป็นคนที่เปรียบเหมือนมีอาวุธที่จะต่อสู้นะคะ กับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตและเอาชนะได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไต่เต้าขึ้นในตำแหน่งที่สูง เรื่องของการสร้างชื่อเสียง หรือเรื่องของการเงินการทองนะคะ การหาเงินที่เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ แล้วคุณมีเงินมีทองประสบความสำเร็จ นี่คือสัญลักษณ์ของพระศิวะนะคะ สำหรับตรีศูลที่อยู่บนเนินอาทิตย์เกียรติยศชื่อเสียงและเงินทองค่ะ อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ ที่ดีไม่แพ้กันนั่นคือสัญลักษณ์ที่อยู่บนเนินจูปิเตอร์นะคะ หรือว่าเนินพฤหัสเนินคุณธรรมนะคะ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์รูปดาว ใครที่มีสัญลักษณ์รูปดาวนะคะ อยู่บนเนินพฤหัส คุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะคะ และเป็นสัญลักษณ์ที่เห็นค่อนข้างยาก ใครที่มีดาวอยู่บนเนินพฤหัส เนินคุณธรรม คุณเป็นคนดี คุณมีบุญเก่า คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง และคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เด่นดังก้าวหน้ารุ่งเรืองในชีวิต และบ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่จะโชคดี ได้คู่ดี ได้สามีรวย ได้ภรรยาอุปถัมภ์ นารีอุปถัมภ์ จะต้องมีเส้นต่อไปนี้ค่ะ เส้นที่ค้ำมาจากเส้นชีวิตนะคะ เส้นนี้คือเส้นคู่คู่อุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่หญิงหรือคู่ชายจะได้คู่ครองดีนะคะ ได้แฟนรวย ได้แฟนอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริม และอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามีลักษณะรูปตัว วี หงายขึ้นบริเวณนี้นะคะ เนินสุขคือเนินแห่งครอบครัวนะคะ และเส้นอุปถัมภ์เนี่ยตรงปลายเป็นลักษณะ V Victory ลักษณะนี้คือได้คู่สายเปย์ค่ะ ได้คู่ที่จะให้เงินให้ทองอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ support ทำให้คุณนั้นมีความสุขกายสบายใจ มีเงินใช้สบายๆค่ะเอาละค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากนี้ใครที่จะมีอีกเส้นหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกว่าถ้ามีแล้วดี ถ้ามีแล้วปังนะคะ นั่นก็คือเส้น ที่จะทำให้คุณถูกหวย ใครที่มีเส้นที่จะทำให้ถูกหวยได้นะคะ จะต้องมีสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้ค่ะ คนที่จะมีโอกาสถูกหวยนะคะ ตรงบริเวณเนินเนปจูนด้านนี้นะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ และถ้ามีสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยม สัญลักษณ์รูปดาวนะคะ หรือสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมก็ดี หรือจะเป็นสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนก็ดีนะคะ อยู่บริเวณเนินเนปจูนสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ระหว่างเนินจันทร์และเนินศุกร์นะคะ เนินเนปจูนเป็นเนินแห่งความโชคดี very lucky เลยนะคะ ใครที่มีสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมความมั่งคั่ง สี่เหลี่ยมการปกป้องคุ้มครอง ดาวความโดดเด่นและความอุดมสมบูรณ์นะคะ และสัญลักษณ์รูปปลานะคะ คือความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ใด หนึ่งในสี่สัญลักษณ์นี้ปรากฏอยู่บนเนินเนปจูนนะคะ คุณจะโชคดีมีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยหรือได้เงินได้ทองมาแบบไม่คาดฝันได้มาแบบปาฏิหาริย์ได้มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว หรือเรียกว่าโชคทางด้านการเสี่ยงค่ะนะคะ ประกอบกับถ้าใครมีนิ้วก้อยที่สั้นหมายถึงการตัดสินใจเร็วนะคะ และมีเส้นบุญนะคะ เส้นบุญเส้นกุศลที่เป็นเส้นมาจากเนินอังคารสูงนะคะ เนินอัจฉริยะ และเส้นเนี่ยพุ่งไปยังเนินอาทิตย์ เส้นลักษณะแบบนี้ถ้ามีองค์ประกอบครบ หนึ่ง สอง สาม แน่นอนค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคทางด้านการเสี่ยงนะคะ ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ หรือได้เงินมาจากการลงทุนแบบฟลุกๆ ได้เงินจากสิ่งที่เข้ามาทำให้คุณนั้นประสบความโชคดี อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลจิตดลใจให้คุณจับลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลก็เป็นไปได้ค่ะ ค่ะ ถ้าหากชอบคอนเทนต์นะคะ การดูดวงไม่ว่าจะเป็นลายมือหรือว่าโงเห้งนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของ การดู ฮวงจุ้ยนะคะ ใน channel ของโปรนัทนะคะ โปรนัทพยากรณ์จะมีนำมาเสนอให้กับทุกคนได้เรียนรู้นะคะ และไปดูดวงของตัวเองโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลยนะคะ ฝากกดติดตาม channel ของโปรนัทพยากรณ์ไว้ด้วยค่ะ หลากหลายสาระที่จะนำมาฝากให้กับทุกคนนะคะ ที่ channel แห่งนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ channel โปรนัทพยากรณ์ด้วยค่ะ